ในช่วงนี้มันมีมังงะอยู่หลายเรื่องเหมือนกันครับที่ผมกำลังให้ความสนใจและติดตามอ่านอยู่บางอันก็อยากจะดองไว้สักสิบเล่มแล้วค่อยอ่านทีเดียวเลยแต่ก็คิดว่าคงรอไม่ไหวแน่นอนอย่าง Versus ครับเป็นงานของอาจารย์วันที่เกี่ยวกับมนุษย์จากหลายโลกต้องมาร่วมด้วยช่วยกันจัดการกับศัตรูตามธรรมชาติของโลกตนเองมีแบ่งเป็นธีมครับอย่างโลก Sword and Sorcery แบบพวกพระเอกก็จะมีปีศาจจอมมารเป็นศัตรูตามธรรมชาติโลกไซไฟก็จะมีพวกเอเลี่ยนมีโลกที่มีไคจูพวกปรสิตหรือโรคระบาดอะไรแบบนั้นส่วนตัวผมได้ยินชื่อ Versus มานานมากแล้วนะครับและรู้สึกสนใจมันมากๆที่มันได้นำเอาพล็อตความซ้ำซากความ cliché มาทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นเอาจริงตอนที่รู้ว่า Versus มันเกี่ยวกับอะไรมันทำผมนึกถึงโลกของ The Witcher อยู่เหมือนกันไอเหตุการณ์ Conjunction of the Sphere ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตจากต่างโลกเข้ามาอยู่รวมกันไม่ก็แบบ Battle World ใน Marvel ครับผมรู้สึกว่าไอเดียการทำโลกที่มันเกิดจากการประสานโลกต่างๆเข้าด้วยกันมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาโดยตลอดเพราะงั้นพอมาเห็น Versus ของอาจารย์วันผมเลยสนใจมันมากเป็นพิเศษใจหนึ่งก็อยากจะอ่านเดี๋ยวนั้นเลยแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะดองเก็บไว้ก่อนส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมกำลังติดตามอยู่มันคือ Ichi the Witch ครับเป็นเรื่องจากคนวาด Act Age ที่หลังจากตัวเรื่องนั้นมาโดน cancel ไปเพราะคนแต่งโดนจับในคดีล่วงละเมิดทางคนวาดเขาก็ออกมาทำมังงะของตัวเองครับเกี่ยวกับโลกเวทมนต์ที่จะมีแค่ผู้หญิงเท่านั้นครับที่สามารถใช้เวทมนต์ได้และจากเรื่องนี้มันเลยทำให้โลกภายใน Ichi the Witch มันกลายเป็นโลกที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่เพียงแต่อยู่มาวันหนึ่งมันดันมีผู้ชายที่เกิดใช้เวทมนต์ได้ขึ้นมาและไม่ใช่เวทมนต์ธรรมดาครับแต่เป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังมากๆมันจึงเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายสารพัดสารเพครับสนุกดีภาพสวยแม้ในตอนแรกผมแอบหวังว่าจะได้เห็นการเสียดสีเยอะกว่านี้แต่พอไปอ่านจริงๆไอ้ประเด็นเรื่องผู้หญิงเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ถูกสำรวจมากเท่าไหร่ครับตัวเรื่องออกแนวเป็นโชเนนธรรมดาไปเลยแต่สิ่งที่ทำให้ผมยังติดตามเรื่องนี้ส่วนหนึ่งมันมาจาก setting ของโลกใบนี้ครับที่ทางอาจารย์ผู้แต่งได้ทำให้เวทมนต์พวกมันไม่ใช่พลังงานเพียงอย่างเดียวครับแต่เป็นสิ่งมีชีวิตด้วยที่พวกมันจะให้บททดสอบกับมนุษย์และเมื่อมนุษย์สำเร็จบททดสอบของพวกมันได้พวกเขาเหล่านั้นก็จะได้รับเวทมนต์ไปครองซึ่งไอเดียเรื่องการทำให้เวทมนต์เป็นสิ่งมีชีวิตมันทำให้ผมสนใจเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกครับแม้ฟังดูมันจะไม่ได้ยากคล้ายกับที่ฟูจิโมโตะเปลี่ยนความกลัวเป็นปีศาจเป็นสิ่งที่มันฟังดูง่ายมากๆครับแต่มันก็ดันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยนึกถึงเลยและอีกอย่างคือพวกดีไซน์ของเวทมนต์ครับที่มันดูน่าสนใจไม่ใช่เล่นพวกเครื่องแต่งกายชุดของตัวละครก็ดูดีมากถือเป็นมังงะที่อ่านเพลินมากๆครับรู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันที่เผลอไปอ่านน่าจะดองนานกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับที่เราจะมาดูกันในวันนี้กับ MAD หนึ่งในระบบพลังภายในงาน fiction ที่ผมชื่นชอบที่สุด มันคือพลังหรือการสวมชุดเกราะครับ ผมชอบดูพวกดีไซน์การออกแบบชุดเกราะต่างๆมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกราะแบบธรรมดา แบบพวกชุดเกราะอัศวินที่เราเห็นในเบอร์เซิร์ก หรืออาจจะเป็นชุดเกราะแบบทันสมัย พวกกึ่งหุ่นยนต์ไซไฟหน่อยๆอะไรแบบนั้น แต่ชุดเกราะประเภทที่ผมชื่นชอบมากที่สุด มันจะเป็นพวกชุดเกราะชีวภาพครับ แบบที่เราเห็นในกายเวอร์ เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชื่นชอบอาบาระของอาจารย์นิเฮ ตอนที่บ้ามากๆเนี่ย ผมเผลอซื้อซ้ำมาด้วย ลืมว่าเคยสั่งไปแล้ว ซึ่งความชอบนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ผมชื่นชอบเชซอแมนด้วยเหมือนกัน ตอนได้เห็นร่างโปจิตะแบบเต็มๆ คือกรี๊ดแตกเบียวไปชั่วขณะ แล้วก็จากความชอบนี้เอง มันเลยทำให้ผมอยากอ่านเว็บตูน หรือพวกมังงะที่มันมีอะไรแบบนี้มากๆ แต่ก็ดันหาไม่ค่อยเจอเลย ไม่รู้ว่าไอสิ่งที่ผมชอบ คนอื่นไม่ชอบหรือยังไง จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ไปรู้จักกับ MAD ครับ ที่ทำเอานึกถึงไข่กลูมมิ่งเลย สำหรับใครที่ต้องการหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น ไข่กลูมมิ่งขอรับหน้าที่นี้ครับ ทั้งตัว trimmer เครื่องเล็มขนที่ใช้ได้ทั้งชายหญิง ตั้งแต่หน้าแข้งห้องลับของน้องชาย ยันหนวดเคราก็สามารถใช้ได้ และด้วยใบมีดแบบพิเศษที่ไม่ทำให้เกิดขนคุด มันก็หมดปัญหาเรื่องรอยแดงหรืออาการคันครับ ปัญหาอันดับต้นๆที่ทำให้ใครหลายคนกลัวการดูแลรักษาตรงนี้ไป ยิ่งประกอบกับนวัตกรรม SafeTech ที่ทำให้ไถยังไงก็ไม่บาด มันก็ทำให้ไข่กลูมมิ่งปลอดภัยกว่ามีดโกนทั่วไปครับ แต่ทางนี้ก็ต้องมีสติระหว่างใช้อยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะตรงช่วงที่มันย่นๆเนี่ย ก็ต้องช่วยดึงให้พี่แกนิดนึง ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ควรใช้คู่กันมากๆ ไข่ cleanser เป็น cleanser สำหรับทำความสะอาดน้องชายโดยเฉพาะนะครับ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย พวกต้นตอการเกิดกลิ่นอับต่างๆ cleanser ตัวนี้จะไม่เหมือนสบู่ทั่วไปนะครับ เพราะมันมีค่า พี เอช ที่สมดุลกว่ามากๆ ทำให้สามารถใช้ได้กับทุกซอกทุกมุม ผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้ว จะใช้ล้างตัวล้างรักแร้ก็สามารถทำได้นะครับ โดยในตอนนี้ตัวไข่ cleanser จะมีอยู่สองแบบให้เลือก แบบผ่อนคลาย หรือเย็นสบายสดชื่น ผมแนะนำให้ใช้ควบคู่กับตัว trimmer มากๆนะครับ มันจะยิ่งทำให้น้องชายคุณเกลี้ยงเกลาจนเหมือนกับคนละคนไปเลย สำหรับใครที่อยากจะดูแลตัวเองให้มันมากขึ้น หรืออยากจะเซอร์ไพรส์ความโล้นของน้องชายให้คู่รักได้ตกตะลึง สองเดือนสองนี้ครับ ทางไข่กลูมมิ่งมาพร้อมกับโปรโมชั่นเช่นเดิม ไข่ cleanser ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัวไข่กลูมมิ่งจะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ราคานี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสี่กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ แนะนำให้จัดทั้งสองแบบเลย เอาให้มันจบในทีเดียว แล้วก็อย่าลืมของปลอมยังไม่หายไปไหนนะครับ ไข่กลูมมิ่งไม่มีตัวแทนจำหน่าย เพราะงั้นระวังกันให้ดี แต่ถ้าอยาก make sure จริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ MAD ตัวมันเป็นมังงะแอคชั่นไซไฟผลงานของอาจารย์ยูสุเกะโอโตริครับนักเขียนและนักวาดที่อยู่ในวงการการวาดภาพมาค่อนข้างนานพอสมควรในฐานะของนักวาดโวคาลอยแต่ทางนี้ผมก็หาผลงานของอาจารย์เขาตอนวาดโวคาลอยไม่เจอนะครับเลยไม่ทราบว่าลายเส้นของอาจารย์แกในตอนนั้นเป็นยังไงแต่ถ้าเราดูในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถูกจริตผมมากลายเส้นมันดูไม่เป็นโชเนนจนเกินไปครับดูมีความกึ่งสมจริงอยู่ประมาณนึงสะอาดตาแต่ติดตรงที่การแสดงสีหน้าของตัวละครครับที่มันจะดูแปลกๆหน่อยให้อารมณ์คล้ายกับลายเส้นของอาจารย์ฟูจิโมโตะที่เวลาตัวละครแสดงสีหน้าเราจะบอกไม่ค่อยได้ครับว่าพวกเขาจริงจังหรือว่ากำลังปั่นกันแน่จนในบางเหตุการณ์บางจังหวะมันก็รู้สึกตลกร้ายอยู่เหมือนกันเนื้อเรื่องกำลังโหดเลยแต่พอแสดงสีหน้าปุ๊บผมก็แอบขำแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นข้อเสียนะครับยังไงความสวยไม่สวยมันก็เป็นเรื่องของปัจเจกเอาง่ายๆถ้าจะให้นิยามลายเส้นของอาจารย์โอโตริลายเส้นของแกมันเหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างเชซอแมนกับจูจุสึไคเซ็นครับจริงๆลายเส้นของอาจารย์เกเกะสวยมากนะครับสีหน้าก็ดีตัวละครเท่สวยเพียงแต่การเขียนบทของแกมันจะยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เขาเรียกว่าเป็น controversy นะครับอย่างไรก็ตาม MAD มันก็ไม่ใช่ผลงานแรกของอาจารย์เขานะครับก่อนหน้าที่อาจารย์เขาจะเขียนเรื่องนี้เขาเคยเขียนพวก one shot มาก่อนที่นำนับดูก็ประมาณสี่เรื่องลงให้กับทาง Jump Plus จนได้มาดีบัฟมังงะเรื่องแรกจริงๆกับ MAD ที่ลงให้ Jump Plus เช่นเดียวกันโดยตัวมังงะมัน on air ครั้งแรกเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับประมาณปีหนึ่งได้ถือเป็นมังงะน้องใหม่มากๆปัจจุบันมีเป็นรวมเล่มอยู่ห้าเล่มแต่แปลไทยยังมีแค่สี่ลิขสิทธิ์สยามอินเตอร์ลองไปหาดูกันได้ เนื้อเรื่องหลักๆของ MAD มันจะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าตรงนี้ใส่วงเล็บไว้นะครับเพราะมันไม่มีการยืนยันเป็นโลกในช่วงเวลาอนาคตครับอิงจากภาพตึกราบ้านช่องเครื่องแต่งกายของผู้คนสิ่งที่เราเห็นภายในตอนแรกทุกอย่างมาดูทันสมัยมากๆครับอาจจะสักหลักสิบเกือบหนึ่งร้อยปีต่อจากนี้ในช่วงเวลานั้นมันมีเอเลี่ยนสายพันธุ์หนึ่งบุกมายังโลกครับผ่านอุกกาบาตอารมณ์เดียวกับ Death Angel ใน A Quiet Place เลยเพียงแต่เอเลี่ยนใน MAD มันไม่ได้ตาบอดครับและยังมาพร้อมกับความสามารถในการแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วการฟื้นฟูร่างกายที่เหนือธรรมดาบวกกับความสามารถในการวิวัฒนาการมันจึงทำให้พวกมันสามารถตรงนี้ต้องใช้คำว่าล้างบางมนุษยชาติจนเกือบหมดได้เลยทำให้ดาวโลกตกเป็นของพวกมันในเวลาไม่กี่อึดใจแต่จริงๆตรงนี้ผมไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะเกิดบนโลกจริงๆเพราะตั้งแต่ภาพแรกของตัวเรื่องเลยนะครับเราเห็นว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มันมีดาวบริวารสองดวงผมเลยค่อนข้างโน้มเอียงไปฝั่งที่เชื่อว่านี่ไม่ใช่โลกมนุษย์ปกติอีกทั้งในแปลไทยและอังกฤษตัวละครในเรื่องก็ไม่ได้ใช้คำว่ายึดโลกนะครับแต่เขาใช้คำว่าดวงดาวแทน planet มันเลยทำให้น่าเชื่อพอสมควรว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกอีกทั้งพวกสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ทั่วไป มันก็ไม่ได้ดูคล้ายกับสิ่งที่เราเห็นบนโลกเลย แต่ก็บางทีผมอาจจะคิดมากไปหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเอเลี่ยนพวกนี้เนี่ยมันบุกโลก และจากความแข็งแกร่งของพวกมัน มันก็ทำให้มนุษย์ยากจะต่อกร จนสุดท้ายเราก็สูญเสียดาวบ้านเกิดให้กับพวกมันไป น่าเสียดายที่ณตอนนี้ MAD มันยังมีอยู่ไม่กี่ตอนนะครับ เราเลยไม่ค่อยทราบข้อมูลของเจ้าเอเลี่ยนมากขนาดนั้น เรารู้แค่พวกมันมายังโลกโดยติดมากับอุกาบาต ไม่ได้มาเป็นยานอวกาศแบบที่เราเห็นใน ไอ ดี โฟร์ มันเลยทำให้เราพอสันนิษฐานได้ครับว่าเอเลี่ยนพวกนี้มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำตามสัญชาตญาณมากกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่มายังโลกพร้อมกับแผนการ เพียงแต่สิ่งที่ทำให้เอเลี่ยนพวกนี้มันน่ากลัวมากๆ ก็คือความสามารถในการปรับตัวของพวกมันครับ ในช่วงแรกที่เราเห็นเจ้าเอเลี่ยน ตอนมันมาถึงโลก ในตอนนั้นลักษณะรูปร่างของพวกมันดูแตกต่างจากตอนปัจจุบันมากๆครับ ในช่วงแรกพวกมันเหมือนจะตาบอดด้วยซ้ำ ไม่มีลูกตา และมีใบหน้าที่มีความเป็นเนื้อหนังเหี่ยวๆ มีแขนขาเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป รูปร่างของเอเลี่ยนพวกนี้มันก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงตอนที่เราเห็นมันแบบเต็มๆตา พวกเอเลี่ยน พวกมันจะดูมีความเป็นแมลงมากยิ่งขึ้นครับ มีสี่ขา พร้อมเกราะหรือกระดองแข็งที่ปกคลุมทั่วทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้า โดยส่วนที่แข็งที่สุดของพวกมันจะเป็นบริเวณหัวครับที่แข็งมากๆ จนแม้แต่ปืนเลเซอร์ก็ยากจะทำอะไรมันได้ บริเวณขาหน้าของมันจะยาวกว่าขาหลัง และมีข้อต่ออยู่หลายจุด และจากที่ร่างกายของพวกมันใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันเลยทำให้เวลาพวกเอเลี่ยนยืดแขน พวกมันจะยืดออกไปได้ไกลมากๆครับ อาจจะไกลกว่า สอง เมตรด้วยซ้ำ อีกทางพวกมันยังมีหางที่เป็นบ้องตันขนาดใหญ่ครับ ที่บริเวณตรงปลาย จะมีอวัยวะคล้ายกับหนามแหลม ที่คมจนเหมือนกับใบมีด สำหรับใช้ในการโจมตีเหยื่อได้เป็นอย่างดี ใบหน้าของพวกมันจะไม่มีริมฝีปากนะครับ และมีฟันเขี้ยวขนาดใหญ่อยู่ทั่วบริเวณปาก ดวงตาของพวกมันจะค่อนข้างเล็ก เมื่อเทียบกับขนาดตัว จากเรื่องนี้มันพอทำให้เราสันนิษฐานได้อีกว่า ถึงมันจะมีดวงตา แต่พวกเอเลี่ยนก็ไม่ได้ใช้ดวงตาเป็นหลักครับเวลาล่าเหยื่อ มันจึงทำให้การซ่อนตัวจากเอเลี่ยนพวกนี้เป็นไปได้ยาก เพราะมันอาจสามารถรับรู้ทางอื่นได้ด้วย อย่างสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าแบบฉลาม หรือการรับความร้อนแบบพวกงู ส่วนบริเวณหลังของพวกมันจะมีลักษณะเป็นรอยบุ๋มยาวครับ ตั้งแต่ช่วงหัวจนถึงช่วงหลังเลย ตั้งแต่ช่วงหัวลงไป ยาวตามกระดูกสันหลัง และบริเวณกะโหลกของพวกมันก็จะสามารถเปิดปิดได้ครับ เผยให้เห็นสมองที่อยู่ด้านใน ที่ภายในนั้นจะมีดวงตาที่สามอยู่ ผมเชื่อว่าไอ้ดวงตานี้มันก็คือระบบการรับรู้หลักของพวกมันครับ เพราะไม่งั้นร่างของพวกมันคงไม่พัฒนาความสามารถในการเปิดกะโหลกนี้ออกมา เพราะสมองของเอเลี่ยนพวกนี้มันคือจุดอ่อนเดียวของพวกมันครับ โดนยิงทีเดียวก็ไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเอเลี่ยนพวกนี้ คือมือของพวกมันครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับนิ้วมือมนุษย์มากๆ และจากเรื่องนี้เราเลยพอเดาพฤติกรรมของพวกเอเลี่ยนได้ว่า พวกมันจำเป็นจะต้องใช้นิ้วมือเพื่อหยิบจับสิ่งต่างๆ คล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป จากความสามารถในการพัฒนาร่างกายของพวกมัน มันก็ได้ทำให้พวกเอเลี่ยนมีรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปครับ ฟันของพวกมันจะดูแหลมคมมากยิ่งขึ้น และมีความบิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิม แตกตัวออกมาตามเหงือกค่อนข้างสเปะสปะ พร้อมกับมีดวงตาหลายคู่ และมือของพวกมันก็ดูมีความเป็นมนุษย์น้อยลงด้วย แต่จะดูแตกเป็นปล้องคล้ายกับแมลงมากขึ้น และที่บริเวณปลายนิ้ว พวกมันจะไม่มีเล็บแล้วครับ แต่ก็ยังคงแหลมคมเหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม ผมไม่รู้ว่าอันนี้อาจารย์เขาตั้งใจ หรือเป็นแค่การวาดภาพที่มันลดทอนรายละเอียดลงไป เอเลี่ยนพวกนี้ พวกมันมีพฤติกรรมเป็นสัตว์หวงถิ่นครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับรังของพวกมัน ที่หากมีสิ่งมีชีวิตตัวไหนเข้าใกล้ พวกเอเลี่ยนก็จะมุ่งเป้ากำจัดทันที ไม่ว่าพวกมันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม จะสัตว์ธรรมดาทั่วไปหรือมนุษย์ ทว่าในยามปกติ พวกมันจะให้ความสนใจไปที่มนุษย์มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ พวกมันมักจะล่ามนุษย์เป็นหลัก ซึ่งเราไม่ทราบว่าพวกมันทำแบบนั้นไปทำไม เพราะถ้าเกิดกินเพื่อเป็นสารอาหาร ผมว่าด้วยความสามารถของพวกมัน มันก็น่าจะล่าสิ่งมีชีวิตอื่นได้อย่างไม่ยากเย็น หรือถ้าเราคิดว่าในร่างมนุษย์ มันมีอวัยวะหรือสารเคมีตัวไหนที่ไม่มีภายในสัตว์อื่น แต่เท่าที่ผมลองหาดู มันก็ไม่มีอะไรแบบนั้นครับ สิ่งที่ค่อนข้างต่างกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตอื่น มันมีแค่สัดส่วนเท่านั้นเอง เว้นแต่ว่าที่พวกมันเลือกมนุษย์เป็นเป้าหมายหลัก มันจะมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่ด้วย เพราะเวลาที่พวกเอเลี่ยนจัดการกับมนุษย์ได้ พวกมันไม่ได้กินเราในทันทีนะครับ แต่เลือกที่จะลากร่างของมนุษย์กลับไปที่รังของตัวเอง เป็นพฤติกรรมที่คล้ายกับพวกมดครับ ที่จะนำอาหารไปให้ราชินีของตัวเอง ภายใน MAD โครงสร้างของพวกเอเลี่ยนมันเหมือนกับมดมากกว่าที่คิดครับ ที่พวกมันจะมีการแบ่งประเภทตามหน้าที่ของพวกมันด้วย แบบแรกคือพวกโดรนหรือ worker เป็นเอเลี่ยนแบบที่ผมว่าไป ตัวสีขาว สามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลย ซึ่งถ้าเราอิงจากมด เอเลี่ยนประเภทนี้ พวกมันก็จะมีหน้าที่ออกไปหาอาหารมาให้รังมาให้ราชินีของพวกมัน รวมถึงสร้างซ่อมแซม และดูแลตัวอ่อนที่กำลังเติบโต ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือเอเลี่ยนมีเขาครับ horn alien พวกมันเป็นชนิดที่แข็งแกร่งกว่าเอเลี่ยนธรรมดามากๆ แม้จากเดิม พวกมันจะแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ก็เชื่อกันว่าเอเลี่ยนพวกนี้มันเก่งกว่าแบบธรรมดาหลายสิบเท่าครับ แรงเยอะกว่า เกราะแข็งกว่า แต่ทางนี้เราไม่ทราบนะครับว่าเอเลี่ยนมีเขา มันจัดเป็นเอเลี่ยนอีกประเภทหนึ่งที่มีอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว หรือเป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา ในตอนที่พวกมันมาถึงโลกกันแน่ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือพวกจ่าฝูงครับ ภายนอกพวกมันจะดูคล้ายกับเอเลี่ยนแบบธรรมดา แต่จะต่างกันตรงที่ส่วนหัวของพวกมันจะแลดูคล้ายกับฉลามหัวค้อนมากกว่า แต่ที่บริเวณหัวแต่ละฝั่งมันก็จะมีดวงตาที่สามารถมองได้รอบทิศครับ ทั้งยังมีหางสองเส้นด้วย ซึ่งการมีอยู่ของเอเลี่ยนประเภทนี้ มันก็อาจทำให้เราสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าระหว่างมันกับพวกมีเขาแบบไหนแข็งแกร่งกว่า ส่วนตัวผมเชื่อว่าแบบมีเขาเก่งกว่านะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นจ่าฝูง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าพวกมันจะต้องเก่ง ยิ่งถ้าอิงจากเรื่องตาที่มันมองได้รอบทิศ มันก็ยืนยันได้ในระดับหนึ่งว่าจ่าฝูงในที่นี้เหมือนมีหน้าที่คอยสังเกตการณ์คอยตรวจหาภัยอันตรายมากกว่าจะเป็นนักสู้ และเอเลี่ยนประเภทสุดท้ายที่มันมีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นราชินีของรัง แต่ทางนี้มันยังไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการครับ และยังไม่ได้มีการปรากฏต่อหน้าตัวละคร แต่มันก็มีภาพออกมาให้เราได้เห็นว่าเอเลี่ยนประเภทดังกล่าว มันมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ เป็นแบบฮิวแมนอยด์ซึ่งในตอนที่เราเห็นเอเลี่ยนตัวนี้มันเหมือนจะกำลังหลับอยู่ครับ อยู่ลึกเข้าไปภายในรังของพวกมัน และมีเนื้อเยื่อเกาะติดระหว่างเพดานกับตัวมัน จนทำให้มันดูคล้ายปีก เราได้เห็นกระดูกซี่โครงของมันด้วย ที่ยาวต่อตั้งแต่บริเวณหน้าอกจนถึงท้อง และมีความเป็นไปได้มากด้วยว่า เนื้อเยื่อบริเวณเชิงกรานที่เราเห็น มันอาจจะเป็นหางครับ และถ้าใช่ ไอ้เจ้าเอเลี่ยนชนิดนี้ก็จะมีหางอยู่สี่เส้น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่าเอเลี่ยนตัวนี้เป็นราชินี เป็นเพราะมันคือเอเลี่ยน พวกเอเลี่ยนตัวอื่นนำซากของมนุษย์มาให้ครับ และที่น่าสนใจคือวิธีการกินของมัน มันไม่ได้กินง่ำๆแบบปกติครับ แต่มันจะมีระยางยื่นลงมาหาซากมนุษย์ด้านล่าง แล้วก็ดูดซึมสารอาหารขึ้นไป คล้ายกับสายสะดือ ราวกับว่าเอเลี่ยนชนิดนี้มันยังไม่เกิด อีกอย่างตอนที่เอเลี่ยนตัวอื่นมาอยู่ต่อหน้ามัน เอเลี่ยนพวกนั้นมันก็เหมือนกับก้มทำความเคารพเอเลี่ยนตัวนี้ด้วย น่าเสียดายมากๆครับที่ณปัจจุบัน เรายังไม่ทราบว่าเอเลี่ยนตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ พล็อตหลักของตัวเรื่อง MAD มันจะเริ่มหลังจากเอเลี่ยนบุกโลกหลายปีแล้วครับ ไม่มีตัวเลขที่แน่ชัด ในช่วงเวลานั้น เราจะไปตามติดผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งนำโดยชายที่ชื่ออีธาน พวกเขาได้เดินทางตามสัญญาณปริศนาสัญญาณหนึ่งมา หวังว่าที่ต้นตอของสัญญาณดังกล่าว มันอาจจะเป็นแหล่งหลบภัย เป็นสวงสวรรค์ให้กับพวกเขา เป็นบ้านให้กับพวกเขา แม้จริงๆในตอนนั้น กลุ่มของอีธาน พวกเขาจะไม่มีทางเลือกก็ตาม นอกจากต้องตามสัญญาณดังกล่าวไป อาหารพวกเขามันไม่เหลือแล้ว ทำหาที่หลบภัย ยังไงพวกเขาก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะงั้นครับ สัญญาณที่พวกเขาเจอ มันจึงเป็นเหมือนความหวังเล็กๆ ว่าพวกตนเองยังมีโอกาสรอดอยู่ โดยท่ามกลางกลุ่มของอีธาน มันก็จะมีชายอยู่คนหนึ่งครับ ที่เป็นตัวเอกของเรา จอห์น เขาเป็นชายแขนเดียว ที่กำลังหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต สิ้นหวัง ไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไม โดยในตอนแรก เราจะเห็นครับว่าตัวจอห์นเนี่ย เขาอยู่กับน้องสาวตนเองครับ เธอเองก็พยายามพูดปลอบใจพี่ชายอยู่ตลอด จนเราได้มาทราบทีหลังครับ ว่าน้องสาวที่ตัวจอห์นเห็น มันเป็นเพียงแค่ภาพหลอน น้องสาวจริงๆของเขาเสียชีวิตไปแล้ว และเพราะเหตุนั้น ตัวจอห์นจึงมีสภาพแบบที่เราเห็น หมดเป้าหมายในการดำเนินชีวิต จอห์นเขาพยายามจบชีวิตตัวเองอยู่หลายครั้งครับ ทว่าด้วยความทรงจำของน้องสาวตัวเอง มันก็คอยห้าม และผลักดันให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป แม้จะไม่มีเธออยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ถึงอย่างนั้นครับ แม้ตัวจอห์นจะพยายามใช้ชีวิตอยู่ต่อ แต่เขาก็ไม่สามารถเข้ากับคนในกลุ่มได้เลย ราวกับว่ารอบตัวเขามันมีกำแพงกั้นอยู่ ห้ามไม่ให้ใครเข้ามา ภายในกลุ่มที่ตัวจอห์นอยู่ด้วย มีแค่อีธานคนเดียวครับที่พอจะคุยเป็นปกติกับตัวจอห์นได้ โดยเมื่อเวลาผ่านไป ในตอนที่กลุ่มของตัวอีธานใกล้กับจุดหมายมากๆแล้ว มันก็มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ระหว่างที่คนในกลุ่มกำลังคุยกันอยู่ว่า เมื่อไปถึงจุดหมาย พวกเขาจะทำอะไร ระหว่างบทสนทนานี้ บางคนบอกว่าอยากจะเป็นเชฟ อยากเป็นคนทำอาหาร บางคนบอกว่าอยากกินเนื้อสเต็ก คนที่เคยเป็นเชฟก็บอกว่าเดี๋ยวทำให้ ระหว่างบทสนทนานี้ มันก็มีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งครับไปเหยียบกับระเบิดเข้า ทำให้เขาเสียชีวิตในทันที และยังไม่ทันได้เสียใจ สถานการณ์มันก็เลวร้ายมากยิ่งขึ้น เมื่อตัวเสียงระเบิด มันได้ไปล่อให้เอเลี่ยนกรูกันเข้ามา พวกมันสังหารกลุ่มของอีธานไปทีละคน จนเมื่อถึงคราวของจอห์น ในตอนที่เอเลี่ยนมันมาอยู่ตรงหน้าเขา ตอนแรกจอห์นเขาเหมือนจะยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้วครับทว่า แต่เมื่อตัวเขาเห็นของดูต่างหน้าของน้องสาว มันก็ทำให้จอห์นเขาอยากจะสู้เพื่อชีวิตตัวเอง อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลานั้น สิ่งที่เขามี มันก็มีแค่ไม้กระบองธรรมดาครับ มาสู้เอเลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว และอีกอย่าง เอเลี่ยน มันก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียว ซึ่งในจังหวะนั้นครับ ก่อนที่มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ตัวจอห์นเขาก็ได้ถูกทหารกลุ่มหนึ่งช่วยเอาไว้ ที่ทหารกลุ่มนั้น พวกเขาเป็นคนจากสถานที่ที่ปล่อยสัญญาณออกมา ที่แห่งนั้นมันเป็นหลุมหลบภัยครับที่เรียกกันว่าเจริโก ตัวจอห์นเขาได้รับการช่วยเหลือจากคนกลุ่มนี้ครับ แต่ก็น่าเสียดายที่คนภายในกลุ่มผู้รอดชีวิต มีแค่เขากับอีธานคนเดียวที่รอดมาได้ ซึ่งทั้งสองคนก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าตัวเองจะมาถึงจุดจุดนี้ อยู่ในที่ที่มันปลอดภัย มีอาหารให้กิน มีเตียงอุ่นๆให้นอน แค่เรื่องง่ายๆพวกนี้ มันก็ทำให้เขาดีใจมากแล้ว อย่างไรก็ตาม เวลาของความสุขมันก็ผ่านไปเร็วครับ ตัวจอห์นเขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆในเจริโก้ได้ เพราะเดิมทีตัวเขาก็เป็นพวกขี้ระแวงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ จากประสบการณ์เคยเจอพวกมนุษย์กินคน ซึ่งในวันหนึ่งที่เจริโก้ ตัวจอห์นเขาเห็นเหมือนกับคนป่วยครับที่กำลังคลานอยู่กับพื้น สภาพร่างกายน่าสยดสยอง ภาพภาพนั้นมันทำให้เขากลัวมากครับ แต่คนดูแลที่นั่นเป็นหัวหน้ากองทหารก็ได้บอกกับจอห์นว่าเขาคงตาฝาดไป และมันก็เหมือนจะเป็นแบบนั้นครับ เพราะเมื่อตัวจอห์นหันไปอีกที ร่างของชายดังกล่าวก็หายไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขากังวล มันยังมีเรื่องของอีธานอยู่ด้วย เพราะตั้งแต่ที่เขาตื่นขึ้นมา จอห์นก็ไม่เห็นอีธานเลยครับ จนผู้ดูแลบอกว่าตัวอีธานเนี่ยออกไปทำงาน แล้วก็ได้พูดปลอบใจเขาต่างๆนานา จนความกังวลของจอห์นหายไป แล้วก็กินอาหารครับ เตรียมพร้อมสำหรับการทำงานเช่นเดียวกัน ทว่าเรื่องมันก็กลับตาลปัตรครับ ความสงสัยของจอห์นมันยังอยู่ มันเลยทำให้เขาลองไปสำรวจเจริโก้ดู จนคนดูแลเป็นหัวหน้าที่นั่น พาจอห์นไปพบกับความจริง ลึกสุดของเจริโก้ มันเหมือนเป็นห้องทดลองครับ ที่พวกเขาได้ล่อคนจากภายนอกเข้ามา เพื่อตามหาผู้ที่อาจจะเป็นความหวังของมนุษยชาติ โดยชื่อของความหวังนั้น มันถูกเรียกกันว่าอะแดปเตอร์ หรือผู้เข้าข่ายครับ พวกเขาคือเหล่าบุคคลที่กินเนื้อของเอเลี่ยนเข้าไป ตามปกติเวลามนุษย์กินเนื้อเอเลี่ยน ตัวเนื้อของพวกมันก็จะเป็นพิษกับร่างกายครับทำให้ร่างกายของพวกเรา มันเกิดกระบวนการเน่าเปื่อยจนสุดท้ายก็เสียชีวิตกลายเป็นก้อนเนื้อ ไม่เหลือเค้าความเป็นมนุษย์ทว่ามันก็จะมีบางเคสครับที่มนุษย์สามารถรอดจากกระบวนการนี้มาได้ ในกรณีนี้ร่างของพวกเขามันจะปรับสภาพเข้ากับ ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยนครับจนได้ความสามารถของพวกมันมา และกลายเป็นผู้เข้าข่ายอะแดปเตอร์ที่จะสามารถแปลงร่างเป็นครึ่งเอเลี่ยนได้ ปกคลุมทั่วทั้งตัวด้วยเกราะสีขาว พร้อมกับหางที่แหลมคม และมีพละกำลังมากกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปหลายเท่าทำให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถต่อกรกับเอเลี่ยนได้อย่างง่ายดายโดยทั่วไปอะแดปเตอร์พวกนี้ พวกเขาจะมีรูปร่างไม่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างมีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งขนาด สัดส่วน พวกหนามที่ปกคลุมร่างกาย และใบหน้า แต่เอกลักษณ์เฉพาะตัวของอะแดปเตอร์พวกนี้ มันก็รวมถึงพลังพิเศษของพวกเขาด้วยนะครับ ที่แต่ละคนจะสามารถประสานการโจมตีของตนเอง เข้ากับพลังธาตุต่างๆได้ น้ำแข็ง ไฟฟ้า นอกจากนี้พวกอะแดปเตอร์ยังสามารถแปลงร่างเพียงบางส่วนของร่างกายได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนแค่แขน หรือเรียกแค่หางออกมา และพวกเขายังสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่ได้รับในร่างมนุษย์ได้ด้วย แต่แผลบางประเภท มันก็ไม่ได้หายสนิทนะครับ และเหลือแผลเป็นเอาไว้ ทั้งยังสามารถกินสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อรักษาตัวเองได้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามอะแดปเตอร์พวกนี้ พวกเขาก็ยังคงมีจุดอ่อนอยู่ครับ เป็นจุดอ่อนเดียวกับพวกเอเลี่ยนเลย นั่นคือบริเวณสมอง ที่ถึงแม้พวกเขาจะมีพลังรักษา แต่ถ้าโดนสมองเข้าไปยังไงก็ไม่รอด ซึ่งในการแปลงร่างครั้งแรกของพวกอะแดปเตอร์ พวกเขามักจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นในการแปลงร่างครั้งถัดไปอะแดปเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะสามารถควบคุมร่างแปลงของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แค่คิดก็เปลี่ยนร่างได้ และบางคนยังสามารถควบคุมมวลกล้ามเนื้อของตัวเอง เพื่อสร้างเป็นอาวุธขึ้นมาได้ด้วย โดยในเมื่ออะแดปเตอร์มันเกิดจากการที่คนกินเนื้อเอเลี่ยน เชื่อว่ามันต้องมีคนที่สงสัยบ้างแหละครับ ว่าถ้าอะแดปเตอร์กินเนื้อของอะแดปเตอร์ด้วยกันเอง มันจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีนั้น ร่างกายของพวกเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลครับ จนกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเลย รูปร่างดูวิปริต แต่มีพลังมหาศาล แล้วก็สูญเสียสติ ขาดเหตุผลอย่างสิ้นเชิง มันเลยทำให้การกินเนื้ออะแดปเตอร์ด้วยกันเอง ถือเป็นข้อห้ามที่เคร่งครัดมากๆครับ ซึ่งในปัจจุบันมันมีอยู่แค่สองคนนะครับที่เคยผ่านกระบวนการนี้มา คนหนึ่งเป็นอะแดปเตอร์ของเจริโกชื่อมาทิลดาที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไง ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อยาซู เป็นผู้นำลัทธิบูชาเอเลี่ยน แต่ยังไงก็ตามครับ การกินเนื้ออะแดปเตอร์ด้วยกันเอง มันก็อาจมีข้อยกเว้นสำหรับคนบางคน เพราะมันเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ที่พวกเขาจะสามารถควบคุมตัวเองได้อยู่ เป็นแบบในกรณีของยาซูครับ ที่หลังจากเขากินเนื้ออะแดปเตอร์ด้วยกันเอง เขาก็มีพลังเพิ่มขึ้นมหาศาล แต่ก็ต้องแลกมาด้วยผลกระทบที่ร้ายแรงมากๆครับ ที่มันทำให้ร่างกายเขา มันไม่เสถียรอีกต่อไป ในตอนที่พวกคนจากเจริโกได้ทราบเรื่องการมีอยู่ของอะแดปเตอร์ พวกเขาจึงพยายามล่อผู้รอดชีวิตเข้ามาครับ และให้พวกเขากินเนื้อเอเลี่ยนเข้าไป ซึ่งแน่นอนส่วนมากเสียชีวิต แต่มันก็จะมีบางคนที่รอดมาได้ และกลายเป็นผู้เข้าข่ายที่จะถูกกวาดล้อมต่างๆนานา ให้อยู่กับเจริโก้ครับ ซึ่งจอและอีธานก็เป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายที่โดนหลอกมา และน่าเศร้าสำหรับอีธาน ที่ร่างกายของเขามันปรับตัวไม่ได้ทำให้เขาเสียชีวิตไป แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจอห์นมันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นครับ ร่างกายของเขา มันไม่เพียงแต่จะปรับเข้ากับ ดี เอ็น เอ เอเลี่ยนได้ และกลายเป็นอะแดปเตอร์ แต่มันยังเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ เป็นเคสที่หายากมากๆ ยากจนถึงขนาดอาจจะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกด้วยซ้ำ นั่นคือตัวจอห์นเขาไม่ได้กลายเป็นอะแดปเตอร์สีขาวธรรมดาครับ แต่เขากลายเป็นอะแดปเตอร์สีดำที่มีเขา เป็นร่างที่ base มาจาก horn เอเลี่ยน ซึ่งมันทำให้เขาทรงพลังยิ่งกว่าพวกธรรมดาหลายสิบเท่าครับ ขนาดโดนอะแดปเตอร์ด้วยกันเองต่อยใส่ จอห์นยังแทบไม่เป็นอะไรเลย ตรงนี้ขอเข้าสู่ช่วงรู้ไปทำไม ในแมลง สีของกระดอง มันบ่งบอกถึงความแข็งได้ระดับหนึ่งครับ ที่ยิ่งสีเข้มเท่าไหร่ ตัวกระดองหรือตัวเกาะ มันก็จะยิ่งแข็งมากขึ้นเท่านั้น จากที่ตัวสารไคตินมาเชื่อมพันธะกับพวกโปรตีนมากยิ่งขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้มันจะทำให้เกิดเมลานินหรือเม็ดสีเพิ่มขึ้นด้วย จึงเป็นเหตุที่ยิ่งเกราะแข็ง สีก็เลยยิ่งเข้ม และในกรณีของจอห์นคือมันแทบจะดำไปเลย โดยสาเหตุที่ผมบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจอห์นมันน่ากลัว เป็นเพราะนี่คือการแปลงร่างครั้งแรกของเขาครับ และเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ในเวลาปกติมันจะมีอะแดปเตอร์คนอื่นมาช่วยกันทำให้คนใหม่สงบลง แต่ในกรณีของจอห์นเขาแข็งแกร่งกว่าพวกธรรมดามากๆครับ มันเลยไม่มีใครหยุดเขาได้ จนเกิดเป็นการล้างบางเจริโก้ขึ้นมา เหลือไม่กี่คนเท่านั้นครับที่รอดมาได้ในเหตุการณ์นั้น แต่โชคดีหน่อยที่มีคนจากทางฝั่งเจริโก้แปรพักตร์มาช่วยเหลือจอห์นอยู่เหมือนกัน และพาเขาไปยังที่ปลอดภัย ขณะที่อะแดปเตอร์คนอื่นก็สาบานจะล้างแค้นจอห์นให้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือบทแรกของ MAD นะครับ จอห์นอยู่ระหว่างการฝึกควบคุมพลังตัวเอง แต่ก็อยู่ในช่วงต้นมากๆ แนะนำให้ลองไปหาอ่านกัน มีทั้งในชูเอชะแล้วก็อีบุ๊กในเว็บ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ก็ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที พร้อมกดกระดิ่งด้านข้างด้วย สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.